ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเบิกทรัพย์ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านสู้ผู้สู้คนเนาะจ้ะ
ครับ
มื้อนี้ เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายหลายเด้อพี่น้อง
เออ
แม่หลักสิบ
ครับผม
บ่เคยหลุดบ่เคยหลุดเพิ่นว่าปีหนึงน่ะก็เบิกทรัพย์ซื้อนำแม่น่ะรวยแล้วเพิ่นว่า
โอ้
โดยเฉพาะหลักสิบไม่หลุดไม่หลุดจริงๆหลักสิบเพิ่นสิมาเจ็ดมาหามาสี่เนาะ
ครับ
บาดนี้ก็สิเป็นจับคู่เด้แต่กับเลขดับเพิ่นน่ะเอาอยู่เด้งวดที่แล้วเพิ่นดับเก้าว่าซั่น
ครับ
ก็เลยอันเพิ่นอยู่ทางสารคามแต่ว่าเพิ่นจะเซียนหลักสิบหลักสิบนี่เบิดปีก็บ่หลุดเพิ่นว่าเลขวิ่งนะเพิ่นวิ่งมางวดที่แล้วเนาะค่ะมีห้ามีเจ็ดมีสี่
อืม ครับ
ล่างเก้าบ่มาแล้วลูกดับเก้าเพิ่นว่าดับอีหลีว่าบ่มาแหม่เลขล่างมีฮอดเลขดับแม่น
แม่หลักสิบใช่ไหม อืม
บัดที่นี่เบิกทรัพย์ก็เลยไปขอเพิ่นต่องวด
โอ้อันอันนี้
อันว่าจับคู่ให้แน่ตรงๆเลยพี่น้อง
โอ้อันนี้ของเก่า
ของเก่าห้าแปดค่ะมันออกแปดหาตัวกลับเนาะเพิ่นให้กลับพร้อมนะคะเน้นมาเจ็ดห้าห้าแปดแล้วก็สี่แปดอันนี้แม่หลักสิบเนาะค่ะแม่หลักสิบ
โอ้ แม่หลักสิบใช่ไหม
บอกเลยว่าดังว่าท่านหลุดจักเทีย
โอ
แม้
เอาพิมพ์ร่อไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะต่อสายคุยกับคุณแม่เนาะเบิกทรัพย์เนาะ
น พิมพ์รอไว้โลด ค่ะพิมพ์รอไว้โลดบ่หลุดจักเทีย
ครับผม
อ่า เอฟ ซี ขอหลายเติบอยู่เด้
อื
เดี๋ยวสิต่อสายเบิ่งกันนะเพิ่นใส่ต่องวดไปเนาะ
ม ครับผม
ผู้ใดก็โทรมาว่าเอาแม่หลักสิบ
ครับ
จ้า
เอ้ยคือแม่นแท้จ้า
เอ๋แม่นเบิกทรัพย์อันแม่คือบ่เห็นคลิป
เอาเห็นจังใดอยู่ลงไปแล้วดิ
อันแม่หาก็บ่เห็นคลิป
ติ
ว่าหา
เอฟ ซี ถามหาแม่อยู่
อืม
อืม เอฟ ซี เห็นอยู่
จ้า
พัดหลักสิบแม่นี่โอ้โหสุดยอดเลยเนาะแม่เนาะไม่เคยหลุดเลยเหรอครับแม่
อืม
มันก็ยังไปหลักกันหน่วยว่างวดนี้แม่กันออกคลิปสิเป็นคือเทียคือเทีย
จ้ามันมาหลักหน่วยเลขห้า
เออเลขเก็บมันก็ไปหลัก
เออมันมันออกแปดห้าเนาะ
แล้วก็เจ็ด
จ้า
อืม
เจ็ดสอง
จ้าถือหลายงวดก็ฝากแม่บอกแปดห้าห้าแปดนะ
หลักเจ็ดเออ บ่ได้ซื้อแม่ มันหลายอาจารย์บ่ได้ซื้อนำเลยงวดนี้แต่เทิงบ่มักแหม
จ้า งานอยู่หลักมันก็เป็น
ของ ของแม่เป็นสูตรเลยบ่จ้า
เออเป็นสูตรนั่นแหละ
เออบ่มักห้าแปดแม่แม่ว่าหั่น <laughs> งึดหลายก็จังว่า
เลขมื้อนี้อันตั้งต้นไม้นี่ปีใหม่ก็ทันได้หลุดเด้
โอ้
โอ้ปีหกแปดนี่ยังไม่หลุดเลยเหรอครับแม่
หัวจะไปหลักหน่วยงวดเดียวนี่แหละวะ
โอ
เออสุดเที่ยแต่ว่าอันหลักสิบสิมาเจ็ดอยู่เจ็ดสองได้แม่โอ้ย
้
เอออัน
ไม่ใช่สองสองเจ็ดเออมันไปหลักหน่วยเนาะ
สองเจ็ด
เออมันไปหลักหน่วยนี่มันก็เป็น
เออเออมันไปหลักหน่วยแต่ว่าก็มา
มาทั้งบนทั้งล่างเลย
ใช่ มาทั้งห้าทั้งเจ็ดแต่ว่ามันไปออกหลักหน่วยมันออกตัวกลับ บอกง่ายๆว่าห้าแปดมันออกแปดห้า
เออคันมันออกหาแปดนั่นตรงบักคักแม่ก็สิได้หลายบาท
อืม อืม อันเจ็ดเจ็ดแม่นี่เจ็ดสองเคลียร์ลืมใส่เจ็ดสองให้เนาะ
จ้า
คิดบ่ทันมื้อนั่นน่ะ
มันเป็นจังซั่นล่ะมันเที่ยว
เออ
ดอกนี้เลขบ่ได้เงินก็เป็น คนว่ากันรู้จักว่านั่นสิบ่รวยตีบ่รวยแล้วเนาะลำบากก็บ่มักบ่หยังไปเนาะ
จ้ะ
<laughs>
อืม
มันเป็นจังซั่นเด้
คือจังเบิกทรัพย์แม่ที่นี่สามตัวหนึงเด้เจ็ดห้าห้าแปดแล้วก็สี่แปดยังบ่ซื้อเนาะจ้าเนาะดวง
จ้า
เอางวดนี้ว่าไม่แม่ตัวใดจ้าเลขวิ่งหลักสิบ
งวดนี้มันมีมันก็มีสามตัวคือเก่าล่ะเนาะ
จ้ะ
สามห้าแปด
มีสามมีห้า มีแปด
จ้ะ
มันสิ
เอาไปก่อน
มีดับไหมครับแม่
เบิก
ดับดับมีบ่จ้า
ฮะ เรียกบ่มานำกัน เดี๋ยวเรื่องเพิ่นก่อน เรียกบ่มานำกันงวดนี้ ห้าหกกับกับห้าสองเด้อ
ดาบมีมีตัวใดแน่ก็แม่
ห้าหกกับห้าสอง
มี
ห้าหกกับห้าสอง
ติดกันเลย
มี
ก็ว่าเลขวันนี้มัน
คู่
เมียดับรางสามเนี่ยมันคือมาเด่นสามตรงนี้ ประเทศสูตรมันได้มันได้ตรงกันแต่ว่าชนจะเก้าออกอยู่เลยที่ผ่านมา
อืม
อื
อืม
ม
ที่ไว้เลย
สองด
แล้ววันนี้อัน เมียเสียวเลขตัวนี้ให้ไป ไปอันนั้นเด้อ ไปวินกันมันมีเลขอยู่หาโตเขาสุงวดสุงวด
อืมเด็ก
โอ้
วิน
ว่างันกับเขาสองเกียรติ
วินนี่ไปจับคู่บ่จ้ะ
เออเออจับคู่ใช้กัน เอาไปเห็ดท้องเบิ้ง
ค่ะ
ขันมันถือกันจังเอาไหมขันว่าถือกันแล้วไปเนาะ
จ้า
อันนี้เข้าทุกงวดเลยเหรอครับแม่
เออเขาสุงวดโย่ปอ
โอ
โห
้
เนี่ย
โอปอมักเลขกันเลขสูตรน่ะ
โอ้
มันหลายตัวเมียบ่มีเงินซื้อแต่ว่าแม่
จ้า
เมียเบิ้งแล้วมันเข้าสุบาทสุงวดไหม
จ้า วินตัวใดแน่แม่
มีหนึ่งมีสามมีห้ามีแปดมีเก้า เนี่ยงวดเนี่ย มีห้าตัว
วินในห้าตัวนี่แหละครับแม่
จ้า
บน
เบิ้งสิ
บนหรือล่างครับแม่ครับ
มันโกงกันอยู่นี่แปดกับสามเนี่ยกับเลขนี่เป็นหลักสิบนะ
อืม วินบนวินล่างได้บ่แม่
จ้า วินเบิ้ง
แม่สิมีจับคู่ต่องวดบ่จ้า
เมียบ่ทันจับแล้วแม่ย่ายากเบิกทรัพย์เจ้าไปงานนั้นงานนี้
จ้ะ เดี๋ยวสิไปคลิปสุดท้ายเนาะ
เออเดี๋ยวเราวินให้ก็ได้
วันนี้เอาเลขวินไปก่อน
อืม
มีหนึ่งมีสามมีห้ามีแปดมีเก้านี่บ่เคยหลุดเบิดปีซี่ศาสตร์ได้บ่แม่
เออ
ตลอดชีพเลยบ่
ตลอดแม่เอาคันเขาออกคลิปแล้วนี่เป็น ก็ลองเบิ่งเด้ออย่าไปสนใจหลายคอยฟังไป
อืม ให้ จะให้ เอฟ ซี วินเบิ่งก่อนแต่ว่าแม่บ่ทันได้จับเนาะ
จ้า
แม่สิจับมื้อใดคะ
มันนั่งเป็นหูหลายโตเรื่องงวดเนี่ย
จ้ะ
เมียบ่ต้องตัดออก
จ้ะเดี๋ยวรอแม่จับอีกรอบเนาะ
ให้ให้โอปอตัดก็ได้นี่แล้วเรียกโอปอกับเขาอยู่ว่าโซดับตัวหยังนะ
เออเราจับบ่คันเก่งอั่นเราสิเบิ่งสูตรหลักสิบแม่นี่ล่ะจ้ะ
ครับงวดงวด
เลขวินแม่นี่ล่ะ
งวดที่แล้วผมไม่ไม่ได้เอาสองไปจับเจ็ดแม่นะผมเสียดายอยู่
<laughs> บ่เอาแต่สอง
ครับผมมีสอง
ว่าหันแม่จะอ่านให้ฟังโอปอ
ครับ
มันว่าหันแม่จะอ่านให้ฟังตัวแม่บอกจับเนี่ย
เออ
ครับ
มันมีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีเจ็ด
ไอชุดวินเนี่ยแหละครับแม่
อืม
เอองวดว่าหันน่ะ
โอ้ถ้าถ้าวินกันนี่เข้าเลยได้แม่
เออมันก็เข้ามาละ
อืม
มันเข้ามาเลยเข้ามาเลยเราดวงเขามันสิเห็นได้สั่นลูก
ชุดวินนี่กี่งวดแล้วแม่ที่เข้ามาเนี่ยครับ
โอ้ยหลายงวดเดียวเมียนับบ่ได้หรอกมันเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆแม่
โอ้ยขนลุกเลย
เออเนี่ยมีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้ามีเจ็ดงวดที่แล้วออกสองเจ็ดนะ
อื
อืม
โอ้ยได้เนาะสนุก
ม
ครับ
บ่บ่
เอาไปวิ่นเบิ่งไปเบิ่งในล็อกนี่เนาะ
บ่มี หลายตัวนั่นล่ะ
ไปวินในนี้เลยนะครับของคุณแม่หลักสิบนะครับหรือแม่สารคามนะครับ
อืม
แม่สารคามเพิ่นเบิ่งเมีย
อืม
แม่อยู่ไสคะนี่
อยู่สารคามแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวใกล้ๆวัน
แต่ว่าเป็นแม่หลักสิบเนาะ
จ้า
แม่นแม่นอีหลี เอฟ ซี ว่าตามให้หน่อยว่าซั่นก็โทรเข้ามาหลายสายอยู่เนาะค่ะเนาะ
จ้า
วันนี้ก็ดับนี่ดับห้าหกกับห้าสอง
จ้า
หลักสิบนี่คือมาสามมาห้ามาแปด
คันสมมุติสมมุติว่าหาไปออกกับหยังก็ได้หกไปออกกับหยังก็ได้จังซี่นะแต่
จ้า
ครับ
ว่าหกกับหาประมาณนำกัน
จ้า
อืม
ตัวอื่นได้อยู่
ครับทีนี้ลูกลูกจะขออนุญาตอ่าขอหลักสิบแม่ไปประกบกับสูตรลูกได้ไหมครับผม
ได้แล้วพระโคปโลโล
โอ้ขออนุญาตได้แม่เด้อโอ้แม่นนะรอบเมื่อกี้
อ่าเราเบิ่งของอีแม่แล้วว่าแม่น
ครับแม่นแม่นของอีแม่แม่นครับ
อืมหลักสิบหลักหน่วยได้เลยเนาะสามตัวนี่
ผู้ใดสิเว้ามาจะใส่กับซ้ำ <laughs> โอ้ยแกแม่เว้าต่อ
<laughs>
เพิ่นสิว่าเว้าไง
เออ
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 มันเข้าอีหลีเนาะแม่เนาะ
เขาดีเนาะเจ้าสิว่าไงล่ะ
เขาสิว่าขี้คุยติแม่
เออ
เออย่านเพิ่นว่าสิคุย
บ่คุยบ่คุยเข้าอีหลี
แต่เข้าของคุณแม่เข้าครับผมเข้า
เออ
ห้าแปดนะครับ
หลักสิบแม่นี่คันแม่นหลุดก็ไปหลักหน่วย
ค่ะปีกายนี่แต่เดือนสิงหางวดเดียว
อืม อืม
บ่มาจักโต
อืม
งวดนั่นน่ะ
ปีปีหนึ่งน่ะหลุดเที่ยเดียว
เออปีกายหลุดเทียเดียว
โอ
อะไรเบิ่งแล้วเดือนสิงหา
้ ค่ะ
งวดเดียว
ครับ
งวดวันที่หนึ่งอีกต่างหาก
อืม
แม่ชี้ได้บักคัก
อ
อ
ต่อื
ื
ม
มาต่อมาบ่บ่ผิดจ้าเที่ยหันบ่ได้เงินนำบ่ถือเลข
ม เออ บัดนี้จับคู่ถูกบ่แม่
ลางเที่ยก็ถือลางเที่ยก็บ่ถือ
อืม แต่ว่าวินหลักสิบนี่คือแม่น
คันคันมีเงินนั่นคือเพิ่นน่ะวิ่งน่ะบ่พลาดจักงวดเลย
โอ้
บ่เสียจักบาท
จ้ะ
มันเฮาหังบ่มีเงินตัว
โอ้
ครับ
แม่บ่
เงินเงินซื้อบ่ถึงมันหลายคู่จั่งซี้บ่
เออมันหลายคู่แหม
จ้ะ ก็ซั้นบ่เสียเงินจักบาทได้อย่างเดียว
แต่อย่างเดียวคันวิ่งอ่ะ
โอ้ย
<laughs> โอ้คักคักคัก
ถ้าวินในตัววินนี่บ่แม่
วิ่งเนี่ยวิ่งกันแปดกับปูว่าแม่ว่าอันหาแปดสามมั้งเพียเนี่ยสามตัวเนี่ย
ห้าแปดสาม
เออ
มันสิมานำกันบ่จ้ะ
ไม่แน่
มันมานำกันเนี่ยแปดกับห้าเมียนบ่เหรอโอ้บ่
แม่นจ้ะ
แม่ก็หลงเนาะ
อืม
ซื้อเลยเปะสามห้าแปด
หึ
เลขเลขหลักสิบ
จับใส่กันได้บ่
สามห้าแปดบ่จับหรอกจับมันไปคนละทางเลยเลขเด่นเนี่ยอันนั้นเลขวินต่างหากเนี่ย
บ่ อืม
แต่แต่แต่ว่าเลขวินกับเลขอ่าหลักสิบแม่มันมันมันก็มีเหมือนกันได้แม่
อืม
ตรงกันเลยงวดนี้ก็ได้
ครับผม
ค่ะให้ให้เอฟ
ตรงกัน
ซี พิมพ์รอจับคู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
บ่คือแม่จับดอกเพราะว่าแม่สิถนัดเนาะ
หาหลักหน่วยมาใส่เอาเลยหาหลักหน่วยมาเลย
อื
จ้ะ
ม
แม่สิจับมื้อใดจ้า
โอ้ผม
อันเป็นวันที่ยี่สิบห้าเข้าไปเนาะ
ครับแต่ผมมีหลักหน่วยนะแม่ของผมก็เข้าตลอดนะหลักหน่วยเนี่ยแม่เดี๋ยวผมมาประกบของคุณแม่
จ้า
เออบอกแม่นะหลักหน่วยนะ
เออ
ตัวใดดังหน่อยโอปอ
มีสี่มีแปด มีอะไรให้เบิกทรัพย์
มีสี่มีแปด
เออ
มีหยังว่าเบิ่งดูจ้ะ แต่ว่ามื้อวานนี้ อั่น หนูจับคู่ไว้ วินสี่กับแปดมันตรงอันเลขวินแม่แหม
เออ
เออ มันมีหนึ่งแปด สามแปดที่หนูจับไว้นะ
อื ม
มันตรงตรงแม่ก็แปดเก้าตรงเลขวิน
อันนี้เลขหลักพวกนี้มันบ่พลาดว่ายอมอยู่ดอกถือสุเทีย
อืม
หังเอาบ่ได้ มันบ่มีหลักหน่วยแม่นๆ
เอาบ่
เนี่ยตรงแม่อยู่เนี่ย
โอ้ยสองหนึ่งสี่ห้าเจ็ดไม่ออกสองเจ็ดไม่ล่ะ
แม่นดูครับแม่โอ้
เสียดายวะครับ
วันที่ยี่สิบห้าเนาะแม่เนาะแม่จะจับให้นะครับผม
จ้ะจ้ะ
วันที่ยี่สิบห้า เอฟ ซี พิมพ์รอไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวให้คุณแม่จับให้นะครับ
ค่ะพิมพ์รอนะคะ ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับผม
ค่ะ นะคะ